สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่กำลังเรียนออนไลน์กันอยู่นะคะ วันนี้พบกับครูปุ๋ยอีกครั้งค่ะ เด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆคงมีความสุขนะคะ คุณครูหวังว่าเด็กทุกๆคนเลยนะคะ คงสนุกกับการเรียนออนไลน์นะคะ จากคลิปที่ผ่านมานะคะ เด็กๆจำได้ไหมว่าเด็กๆเรียนอะไรไปบ้างคะ ได้เรียนรู้จักเจ้าตัวเล็กๆที่บินและก็มีแสงในตัวเอง ออกหากินในเวลากลางคืน มันคือเจ้าหิ่งห้อยนั่นเองค่ะ และรู้ว่าเจ้าหิ่งห้อยนี่แหละ มักจะเกาะนะคะ อยู่กับต้นไม้ที่ชื่อต้นอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ต้นลำพูค่ะ และรู้ว่าการเดินป่าในแต่ละครั้ง คนเราต้องเตรียมอุปกรณ์ใดบ้าง เพื่อสะดวกนะคะ เด็กๆคะเด็กๆทราบไหม เดือนนี้มีวันสำคัญด้วย นั่นก็คือวันที่ 5 ธันวาคมค่ะ คือวันอะไรคะ วันพ่อแห่งชาติค่ะนะคะ และในวันนี้ครูปุ๋ยจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับป่าไม้นะคะ จุดประสงค์เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้รู้จักการปลูกป่าทดแทนนะคะ รู้จักประโยชน์ของป่าไม้ รู้จักอนุรักษ์ป่าไม้นะคะ แต่ก่อนอื่นครูปุ๋ยมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆคะเราต้องช่วยกันร้องนะคะ เพลงนี้มีชื่อว่าเพลง ต้นไม้ของพ่อค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปร้องกันเลยนะคะ
มันมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตอย่างร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆร้องไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆคงเคยได้ยินและร้องได้มาก่อนนะคะ จากเพลงต้นไม้ของพ่อครูปุ๋ยมีคำถามมาถามเด็กๆด้วยค่ะ ใครเป็นคนปลูกต้นไม้คะเด็กๆใครคะ พ่อ แล้วพ่อในเพลงนี้หมายถึงใครเด็กๆทราบไหม พ่อนะคะในเพลงนี้หมายถึง รัชกาลที่ 9 ค่ะ แล้วคำว่าลูกล่ะคะ คำว่าลูกหมายถึงใคร เด็กๆรู้ไหม ลูก หมายถึงประชาชนคนไทยนั่นเองค่ะ เด็กๆคะต้นไม้ที่พ่อปลูกนะคะ จากต้นเล็กๆนะคะ แล้วค่อยๆเจริญเติบโต กลายเป็นต้นใหญ่ๆค่ะ เด็กๆคิดว่าพ่อจะเหนื่อยไหมคะ ต้องเหนื่อยแน่ๆเชียว เพราะว่าใช้เวลากี่ปีคะกว่าเจริญเติบโตค่ะ โอ้โห ตั้ง50 ปีนะคะเด็กๆแล้วประโยชน์ของต้นไม้ มีอะไรบ้างคะ ให้ร่มเงานะคะ แล้วก็บังลมหนาวค่ะ เห็นประโยชน์ของต้นไม้ของพ่อแล้ว ต้องยอมรับถึงการมองการไกลของพระองค์ท่านจริงๆนะคะ เรามาร่วมกันสืบสานเจตนารมณ์ของพ่อ ช่วยกันรักน้ำรักป่านะคะ เพื่อในหลวงและเพื่อประเทศไทยของเรากันนะคะ เอาละค่ะ ครูปุ๋ยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้กันนะคะ แต่ก่อนอื่นครูปุ๋ยขอถามเด็กๆก่อนค่ะ ว่าเด็กๆคะมีเด็กคนไหนบ้างที่เคยปลูกต้นไม้คะ มีไหมคะ ปลูกต้นอะไร แล้วปลูกที่ไหน แล้วเด็กๆปลูกต้นไม้กับใครคะ ปลูกกับพ่อ หรือปลูกกับแม่ หรือปลูกกับใคร เด็กๆจำได้ไหมจำได้ไหมคะ เด็กๆปลูกต้นไม้ แล้วเด็กๆมีวิธีการดูแลต้นไม้อย่างไรบ้าง ทำอย่างไรบ้างคะ ดูแลเอาใจใส่โดยการ รดน้ำ พรวนดินใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่ครูปุ๋ยจะพาเด็กๆไปเที่ยวชมป่าไม้กันนะคะ เด็กๆไปกันเลยจ้า โอ้โห โอ้โห ภูเขาสูงสูง มีต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ มองไปทางไหนก็มีแต่ต้นไม้ น่าเข้าไปเที่ยวจังเลยนะคะ เวลาเด็กๆเข้าไปในป่านะคะ ที่มีต้นไม้เยอะๆ เด็กๆมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ รู้สึกสดชื่น หายใจโล่งใช่ไหมคะ เพราะว่าอากาศบริสุทธิ์ และก็ไม่รู้สึกเหนียวตัวเลยค่ะเด็กๆคะ ไม่ร้อนด้วย เพราะอะไรทราบไหมคะทำไมเราถึงไม่ร้อน เพราะว่าในตอนกลางวัน ต้นไม้จะคายก๊าซออกซิเจนออกมานะคะ และต้นไม้ยังบังแดด ให้ร่มเงาแก่เรา เราถึงไม่รู้สึกร้อนนั่นเองนะคะ เอ๊ะ เด็กๆฟังเสียงสิอะไรอีกคะน่ะ เสียงอะไรคะ เสียงร้องดัง จิ๊บจิ๊บจิ๊บเสียงอะไรคะ อ๋อ เสียงนกนั่นเอง มันมาจากไหนคะ มันอยู่ไหนนะตอนนี้ โอ้อยู่บนต้นไม้นั่นเอง มันมาทำอะไรคะ มันมาทำรัง หาอาหารใช่ไหมคะ นอกจากนกก็ยังมีสัตว์อื่นๆอีกมากมายค่ะ ที่ต้นไม้ยังเป็นแหล่งที่อยู่ที่อาศัยนะคะ เดินต่อไปอีกสิคะ เด็กๆ ได้ยินเสียงอะไรอีกไหมคะ เสียงดัง สู้ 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 เสียงอะไรครูปุ๋ยของเข้าไปดูหน่อยนะคะ โอ้โห สวยงามอะไรอย่างนี้ มันคือ น้ำตกนั่นเองค่ะ น้ำตกไหลจากที่สูงนะคะ ลงสู่ที่ต่ำค่ะ สวยไหมคะ เด็กๆชอบไหม ป่าไม้เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารนะคะ เด็กๆ แต่ก็ยังมีนะคะ ต้นไม้ที่ถูกตัดทำลายไปนะคะ เมื่อต้นไม้ถูกตัดเยอะๆเข้า เด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ ใช่แล้วค่ะ เกิดภาวะแห้งแล้ง อีกทั้งเมื่อฝนตกหนักๆเข้านะคะ อะไรจะเกิดขึ้นตามมาคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะนะคะทำให้เกิดน้ำท่วมอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ เรามาช่วยกันปลูกป่าคืนธรรมชาติให้กับป่าไม้ของเรานะคะ เป็นการนำต้นไม้ ที่ปลูกใหม่เข้ามาทดแทนต้นไม้ที่ถูกทำลายไปนะคะ สามารถทำได้ทุกที่ค่ะเด็กๆ ในเมืองก็สามารถปลูกต้นไม้ได้ หรือในบริเวณรอบๆบ้านของเราก็ปลูกได้เช่นกันค่ะ เดินไปเดินมา มองไปสองข้างทาง โอ้โห ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ กลิ่นหอมชื่นใจ เด็กๆคะคิดเอ๊ะ คิดจะเด็ดมาดม กลิ่นหอมไหมคะ เด็กๆคะทำไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าต้นไม้หรือดอกไม้ก็มีชีวิตนะคะ ถึงแม้มันจะพูดไม่ได้ แม้กระทั่งจะเด็ดใบไม้ หรือเหยียบย่ำก็ทำไม่ได้เช่นกันนะคะ ดังนั้นเราควรจะอนุรักษ์ป่าไม้ อันเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญของประเทศไทย เราเริ่มต้นที่ไหนดีคะ เริ่มต้นที่ตัวของเราเองนี่แหละค่ะ หากเราสามารถทำได้นะคะ คนอื่นก็ต้องทำได้ด้วยเหมือนกัน แล้วจะรู้ว่าขาดต้นไม้ในเมืองไทยจะแย่แค่ไหน และในยิ่งสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะคะ ประโยชน์ของต้นไม้ค่ะเด็กๆ ตั้งแต่ใบนะคะ ดอก ผล ลำต้น รากนะคะ สามารถนำมารับประทานเป็นสมุนไพรได้ และในปัจจุบันนี้ผู้คนก็หันมานิยมหาวิธีป้องกันตัวเองนะคะ โดยการเลือกใช้สมุนไพรค่ะเด็กๆ เช่น ฟ้าทะลายโจร กระชายขาว ขิง ใบกระเพรา กระเทียม และอื่นๆอีกมากมายค่ะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้ถึงการดูแล การอนุรักษ์ป่าไม้ ประโยชน์ของป่าไม้ การไม่ตัดไม้ทำลายป่า และการปลูกป่าทดแทนไปแล้วนะคะ รู้ว่าป่าไม้หมายถึง บริเวณที่มีต้นไม้มากมายหลายชนิด เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์ วันนี้ครูปุ๋ยมีการบ้านมาฝากเด็กๆค่ะ นั่นก็คือให้เด็กๆทุกคนนะคะ ปลูกต้นไม้เพื่อพ่อค่ะ จะเป็นต้นอะไรก็ได้นะคะเด็กๆ รบกวนท่านผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปขณะที่เด็กกำลังทำกิจกรรมนะคะ แล้วส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยค่ะ วันนี้ครูปุ๋ยขอตัวเด็กๆก่อนนะคะ ครูปุ๋ยจะไปปลูกต้นไม้เหมือนกันค่ะลูก แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ